วันนี้เรา
ประเทศไทยโซนนู้น
จะมาสัมภาษณ์ชาวต่างชาตินะครับผมเรา
โซนที่ติด
ได้รับเกียรติมาจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับผม
อ๋อ
ไมโครโฟน
ไมโครโฟน
รู้จักไหม
รู้จัก
ที่บ้านภาษาเขมรไมโครโฟนเรียกอะไร
เมโกร
ฮะ
เมโกร
แมงโก
เมโกร
เมโกรเมโกร
เมโกโล
แมงโก้
ใช่ใช่
เมโกโล
ใช่
อ๋อไมโครโฟน
ใช่
เมโกโล
ไมโครโฟนไมร้องเพลงเนี่ย
ขาไมขาไมภาษาเขมร
ข้ามไหม
ไอสัตว์ประเทศไหนเนี่ยชีวิตตั้งแต่เด็กเป็นยังไงบ้าง
แต่เกิดมา2
อ่า
ขวบ
2 ขวบอยู่กับใครบ้าง
หรือว่า อันนี้2 ขวบยังจำความไม่ได้ เราต้องพี่อะไรเนี่ยจำความไม่ได้
ไม่
มึงเขมรจริงวะเนี่ย อะไรวะ
ทำงานอะไรมามั่ง
ดำนามาก่อน
ทำอะไรมาก่อน
ดำหน้าเกี่ยวข้าว
อ่าฮะ
ดำหน้าเกี่ยวข้าวหักข้าวโพด
ดำนาเกี่ยวข้าวครับผม
ดำนาเอาที่นู่นมีดำนาด้วยที่เขมรนะ
มีดำหน้า
อ่า
หาหักข้าวโพดเอาหักข้าวโพด
หาข้าวโพด
หักข้าวโพดอ่ะ
อ๋อไอ้สัตว์มึงก็พูดไปชัดๆเลย หักข้าวโพด
ใช่เก็บข้าวโพดนะ
ไอ้เก็บข้าวโพดเออก็เก็บข้าวโพดก็จบแล้ว
ใช่ใช่
สดา
แล้วก็
สดาสดา
เดือน 3เดือน 4เขาจะปลูกมันใช่ไหม
อ่ะ
แล้วก็ไปหาปลูกมันอะไร
มึงจะไปมั่นใคร
ไม่ใช่ มันสับปะหลังนี่แหละปลูกมันสับปะหลังนี่
มั่นกับมันสำปะหลัง
มันสับปะหลังครับ
โอ้ มันมีสาระมากเลยนะ
มาระยอง
ใช่มา
มาทำงานที่ไหน
มาทำอะไร
ระยองเราอำเภอแกลงระยองเนี่ย
มาทำอะไรครับ
มาเก็บมังคุดกับ
เก็บมงกุฎ
โอ้ย
เก็บมังคุด
อ๋อมงคุด
โอ้ยไม่ใช่คนไตเนี่ยไม่ใช่คนไตเนี่ยผลไม่ตัดผลไม่ตัด
ว่า
กูยังไม่ตาย
โอ้โห แล้วก็ทำนี้มาตัดอ้อยมาประมาณ2 หรือ 3 ปีเนี่ยแหละ
เท่าไหร่วันละเท่าไหร่
ตัดอ้อยนี่ก็เมาอีกอ่ะ
เมา
มัดละ2 บาท
ทำงานก็จะทำงานดิ
เหมือนรับเมาอะนะ
รับเมา
รับเมาอะใช่
โอ้มีรับเมาด้วยไป
รับเหมา
ไม่ก็ตัดอ้อยเป็นของ
รับเหมารับเหมา
อ๋อรับเมา
ตัวเองนะ
รับเหมา
ไอ้เหี้ยรับเมาเหี้ย
อย่างละ2 บาทไงจากใบซองไปแล้วก็คืนอ้อย
ค่าแรงใช่ไหม
คืนเขาเหรอ
ได้ไม่ใช่
เราเอาอ้อยขึ้นรถ
เรายกขึ้น ใช่เรา
อ๋อเอาขึ้นรถ
ยก
ให้รถไปขาย
60-70 มันก็พอเอาสัก150แล้วก็ไปขึ้นอ้อย ขั้นหนึ่งอ่ะที่
ตกลงมึงตัดอ้อยมึงตัดมันอ่ะ
ตัดอ้อยก่อนไม่ใช่ไอ้มันนั้นผ่านไปแล้ว
อ๋อ
ผ่านไปแล้วนี่
กู
มาใช่
70มันอะไรของมึง
70 มันคืออะไร
70 มัด
อ๋อ
โอ้
เออก็พูดชัด
มัดเนี่ยถู
มัน
ๆโอเค
มัด
อันนี้
เรารู้อยู่แล้วว่าประชาธิบันเรามันเป็นตึกเกาะ
อะไรนะ
ตึกเกาะ
ตึกเกาะ
ใช่
ติดเกาะไหนอะ
ตึกเกาะแล้วก็เราก็
ติดเกาะอะไร
เราก็ยอมรับว่าประชา
เหี้ยอะไรติด